ไม่ได้กูเพิ่งเกิดมาแพ้บึงเต็มหัวเลยไอ้บ้า
โอ้ยสัตว์ Dr.Hax อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายวะ อือหือ ขนาดมันยืนหันหลังอยู่นะไม่ยังขว้างโดนไม่ยังยิงโดนอ่ะไอ้อะไรอ่ะคอมพิวเตอร์คู่ใจของมันอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอยเจ็ดแล้ว
อยู่นี่ เอานี่ดีกว่านะนะครับนี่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  นี่สวัสดี Dr.Hax เออมึงอยู่นี่นะ นิ่งๆนะคนดีเออไปละ เฮ้ยระวัง
เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ
เอ้ยเอาว่า โอ้
โอ้ยเหี้ยมึงไม่บอกกู กูตายเบย
มึงมาอยู่นี่มึงมาอยู่นี่โอ้โหดูมันเฮ้ยอย่าอย่าอย่า กูบอกมึงแล้ว โอ้
โอ้
กูบอกมึงแล้ว
โหคอมเป็นร้อยไอ้เหี้ย
นี่มึงดูมึงดูนี่อ้าวไอสัตว์ รอดชีวิต survival นะครับโหมด survival เอา survival รอดชีวิตจาก Dr.Hax นี่
มึงดู แม่งเต็มไปด้วยเลือด
clean up ก็ยังไม่หายเลย
ทำไม Dr.Hax มันหน้าเขียวๆเงี้ย ของมึงเป็นปะ
ไม่เป็น ไม่ได้โหลดมั้ง
ไม่โอ้ กูเกี่ยวอะไรอีกเนี่ย
นี่ไม่โดนหรอกนี่นี่ นี่ Dr.Hax เออ ไอ้สัสโอ้โหหัวทิ่มตาย มึงลองดูอาวุธชีวภาพ
มึงมึงทำเพื่อใคร
มึงลองดูอาวุธชีวภาพมึงยังจะรอดอยู่ไหมนี่โอ้โห
นี่กายมึงมาดูดิมึงมาดู sniper อีริวดีกว่า
ไอสัตว์ noclip ก็ไม่ได้มึงอะไรยักหนาวะ เออ นี่นี่อ้าวไอ้เหี้ย กูหลบแม่งอย่างหล่อมึง
กูกำลัง sniper ยึดอยู่ เฮ้ยมันไม่เห็นกูเว้ย
อ้าวแต่มันเห็นกู กูไปทำอะไรให้มึง
โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วลูกไปกอดคู่เว้ย เฮียถ่ายรูปไว้หน่อยดีกว่า เฮ้ยกายกายมานี่ก่อนกาย
แป๊บแป๊บแป๊บ Sniper Elite
ไปตรงนั้นนึงไปดูศพกู โดน
ขาหายไปข้างเลย clean up ก็ยังไม่หายเว้ย
กายวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนมาดูนี่ก่อน
ไหนอะ ไหนไหน
เอามึง มึงเอามันออกไปทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไม่ออกหรอกไม่ต้องกังวลมันกลับมาใหม่แล้วเห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวละครกู
เอา
สไตล์
ดูมาดูศพกูก่อนมาดูศพกูก่อน มาดูศพกูก่อน อนาถามาก Dr.Hax เซิร์ฟนี้มีแต่ความสุขไม่ฆ่ากันไม่ noclip ไม่อื้อหือ ใครเรียกมึงมาวะเนี่ย
เอิมเอิมเอิม
มีอยู่ที่ที่ที่เดียวครับที่เราจะปลอดภัย
เอิมเอิม โอ้โห
อ้าว เอา
กูรับเต็มเต็ม
เอา เอามันไปไกลดิ
โอ้
อ้าวไอสัตว์
โอ้
มึงดูว่าอาวุธชีวภาพชิ้นนี้มันจะฆ่ามึงได้หรือเปล่า เอ้ยไม่เอาดีกว่า อ่ะกูอยู่ใต้ดินนะเอา ขนาดกูอยู่ใต้ดินนะมึงยังโดนอยู่อ่ะไอสัตว์แม่ง มึงเจอนี่หน่อยมึงเจอนี่หน่อยนิวเคลียร์ เออไอ้โง่เอ้ยเออยี่สิบวิเว้ยมีเวลาหนีเว้ย เฮ้ยมึงไปอยู่ทำไมสกายบ็อก
เฮ้ยไอ้กายกูรอดแล้ว
แต่กูยังไม่รอดเว้ยกูจะไปที่ลับเว้ย
กูรอดแล้ว
นี่แหละที่ลับ อ้าวหายที่ลับหายเฮ้ยเฮ้ย เอาไอ้สัตว์โอ้โห
กูรอด
เออมึงมึง
กูรอดแล้วเย้
เอาอีกดอกไหม เอาอีกดอกไหมเออ เอาไป โอ้โห
เหมือนกูเห็นน้ำพุลอย น้ำพุ
น้ำพุคอมพิวเตอร์ไอ้เหี้ย ไอสัตว์แล้วตกลงที่ลับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเออนี่ไงเข้ามาได้ละเออมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว นี่นี่นี่ noclip เลย noclip เลยเอ๊ะสวรรค์สวรรค์ ตุ๊กตา เออเอา
โอ้โห
ยังโดนอยู่อ่ะมึงคิดดูคอมมันไซส์เลยไงว่าแม่ง เอาโห
คอมไม่เจาะเกาะ
แม่ง
เออ
แม่งแม่งยิงไซส์อ่ะ <laughs> เฮ้ยลองทำให้มันเป็นทอง
เฮ้ยมึงดูตัวมึงเนี่ยมันดู ไอ้กายมาดูตัวมึง
เย้ฆ่ามันได้แล้วเย้
กายมาดูอ๋อ
ไอ้เหี้ยพ่อไหนไหน
กายมาดูตัวมึง
ไหน
มาดูตัวมึง
ไหน ไหน
นี่ไง
ไหน ไหน
ยืนบิดตูดอยู่เนี่ย
ไม่เห็น
เออช่างมันเถอะ
ไอ้ห่าแม่งเมื่อกี้ กูนึกว่าฆ่ามึงได้ละมึงเอานาปาล์มแคนนอนไปแดก
มันโดนกูไหมสัส
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัสโอ้โห มึงดูนี่นะมีรัดแคนนอนยังทำอะไรไม่ได้อ๋อ
มึงฆ่ากู
คงต้องมีหน่วยควบคุมอะแม่งเกิดมาทีไรแม่งเกิดมาเมื่อไหร่แม่งยิงนาปาล์มแคนนอนใส่เป็นหน่วยควบคุมเว้ย อ่ะโอ้โหถ้ามันเป็นอย่างนี้นี่แม่ง
ลองใช้ปืนนี้บ้าง
เอาทองไปขายได้หลายล้านแล้วเนี่ยโอ้โห
แต่มันก็โดนคำว่าแฮกอยู่ดี เฮ้ยกูจะลองรีมูฟดูหน่อย
รีมูฟก็ไม่หายหรอก
หายเอาเฮ้ยมึงตีกู
เดี๋ยวมันก็กลับมา อ่ะอ่ะ
แล้วมึงทำอะไรกูไปเนี่ย
อืม
มึงทำอะไรกู แล้วมึงฆ่ากูทำไมเนี่ย
ก็มึงอยู่ในรัศมี
มึงเล่าเนี่ย
โอ้โห โอ้
โอ้
ไม่ต้องห่วงหรอกมึงตายแน่
ลงนี้ได้
ไม่ได้ทำอะไรดีละ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
มึงลองดูมึงลองดูมึงลองดูปืนกูก่อนปืนใหม่เว้ยเพิ่งโหลดมาเว้ยแอมบอทกันเออ เออเอาไอ้สัส แบบเอามันไปอยู่ในกล่องว่ะ เฮ้ยเจ็บเจ็บหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
กำลังจะลงมากูว่าจะตายไหมเนี่ย เพื่อ
แค่เนี้ยจบละเออ <laughs> เอ้โอ้โห มึงยิงทะลุออกมาเลย
กูรอด
เอ้าไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไรกับกูโอ้โหดูในกล่องมีคอมเป็นพันๆเครื่อง
โอ้โห กล่องพัง กล่องพังเหรอวะไอ้กาย
กูรีมูฟกูรีมูฟ
ตกใจว่ากล่องพัง ไม่เป็นไรเว้ยเราต้องเรายังมีสิ่งประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่ง
คือ นี่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
มึงเอาไว้ข้างในนั้นแหละแล้วมึงต้องห่อด้วยอะไรเนี่ย นี่
ทำไมมึงทำร้ายกระสอบอย่างนี้
เอาติดไว้อย่างเงี้ย และแล้วเราก็
อยู่ในความมืดมิดไปแล้ว
ทำมันสำเร็จนะครับหอคอย Dr.Hax เอาไว้ขังแม่ม เจ้าโดนขังลืมแล้วอยู่ในความมืดมิด
เอาละฮะคุณกายครับผมอยากรู้มากเลยคุณลองกระโดดกระโดดขึ้นไปดูดิ
ชั่วกักชั่วกันชั่วนิรันดร์ แป๊บครับ
กระโดดทิปไปดูดิอยากเห็นมาก
แป๊บแป๊บ อ้าวเฮ้ย พ่อมึงนี่ ไหนเอ่ย เย้เรารอดแล้ว
เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลยหลอกหลอนที่หาย
เรารอดแล้วนะครับ
แน่ใจว่ารอด
เออ นี่นี่นี่
ห้ามห้ามอยู่ในระยะตรงนี้นะฮะระยะตรงนี้ห้ามอยู่นะ
ขีดเส้นไว้ดิ
ระยะเนี้ย
อ๋อ <laughs> โยนระเบิดลงไปไหม
เอาอะไรมาขีดอะ
ลบไงลบลบลบ
เอาเชือกก็ได้
เออเชือกอะเอาเชือกมาขีด อ่าเป็น
อ่า
<laughs> Hack Tower อ่า
red zone red zone
เลด dead zone ห้ามเข้าไปห้ามทำอะไรใกล้ dead zone
ทำไมกูยิงไม่ได้วะ มันกั้นไม่ได้กาย
อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยลงไป
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเอาให้นิ่งนะ
เฮ้ยทำไมมึงต้องให้กูมายืนบังมึงด้วยโอ้ ตาย โอ้โหโดนกูก่อนโดนกูก่อนโอ้โหหน้าทิ่มพื้นเลยหน้าทิ่มพื้นเลยเออ หน้าอนาถว่ะ อืม ไอ้เหี้ย กูขึ้นฮอเฉยๆมึงยิงกูแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยทำไมศพกูค้างอยู่อย่างงี้วะ
แล้วแล้วแล้วทำไมกูโดนด้วยอ่ะ
ไม่รู้ กูไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเออกูมาอยู่ตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ยิงไม่โดน มานี่ Dr.Hax มึงมานี่ นี่ยิงยิงยิง โอ้โห
มึงมีระเบิดอีก มึงโคตรทรหดวะ ไอ้เหี้ย โอ้ย
เอากูรู้แล้วยังไง unbreak เนี่ยมันมี unbreak ด้วย มันมีมันมีแบบ unbreak ด้วยไม่มีวันพังมึงมานี่มึงมานี่ไอ้ Dr.Hax ไอ้สัตว์มึงมานี่เลยไอ้ไอ้เฮียไอ้ด็อกเตอร์เฮียมึงมานี่ unbreak เว้ย unbreak
กูโดนอะไรข้าว ไอ้สัส
อ่ามึงอ้าวไอ้เฮีย ฮอไม่พังแต่กูตายเว้ย
เละ
ช่างมันเถอะ มึงดูนี่ก่อนนี่
มีคนโดนตึกได้มีคนโดนตึก
สโล อื้อหือคอมพุ่งมาเต็มเต็มเลยสโล น่าอนาถ
กาย กายมึงดูกูนะกาย
อะไรเดี๋ยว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 
กายยืนใกล้ๆก่อนกูอยู่บนตึก
เออไหน
อะไรนั่นมัน
เฮ้ยคนจะโดดตึกตายว้าว
เออ
โดดตึกแบบสโลว์ด้วยไอ้เหี้ย
จะโดนคอมไม่ไหวอะ
ไม่โดนคอมหรอกโดนกูแหละ
เออ ขาขาดไอ้เหี้ย
ดูนี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมพุ่งมาแล้วคอมพุ่งมาแล้ว
ไม่นะกูต้องไปคนยิงมัน
คอมพุ่งมา
กูต้องไปคนยิงมัน
เฮ้ย
กูต้องไปคนยิงมัน
เอ้ยก็ เอาชิบหายชิบหาย กูเกี่ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมกูยืนอย่างงี้วะโอ้โอ้ มึงยิงกู โอ้ท่าเหมือนแบบบุกเบิกอะแบบโอ้พระเยซูลงมาเกิดไอ้สัตว์ โอ้ เดี๋ยวขึ้นขึ้นตึกก่อนขึ้นตึกไปอยู่บนตึก